อ้าวหันสบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่จะผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเด้ข้างในเนี่ยโอบานอีหมอเฮ็ดบีเห็นเฮ็ดหมอเฮ็ดบีอีเด้อ้ออยู่หนังอัน ขอนมะขามอยู่กลางขวางไอ้ดอกเด้อ้ออยู่หนังขอนมะขาม อ้ออยู่หนังขอนมะขามไอ้เด้จันตึกฟ้าฝนซะแล้วบ่ เจียวเฮ็ดถนนกับเฮ็ดบีอัน กว่ากันหนึ่งเหมาะซะกัน พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบีเฮ็ดถนนก็อ้ออยู่หนังอันขอนมะขามไอ้ดอกเด้อยู่กลางขวางไอ้ดอกกลางขวางให้นายโอ้ไอ้ดอก ข้างในโอก็ล้างเรียบร้อยแล้วเด้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดถนนกำหนึ่งเฮ็ดบีกำหนึ่งให้เฮ็ดเหมาะอันหนึ่งก็เฮ็ดตำซะ เอาเจียงหอมซะ เจียงหอมที่ไอโอจะใส่เนี่ยมีสะเจามีสะลางมีหอมบัวบา มีมืออัดลีบ หอมกีบกระเทียมมันเนาะแล้วก็ไอ้ตำข้าวเบื่อซะ อันนึงก็ไอ้ตำมุนๆซะแล้วก็ก้นกว่าซะ กัน กำลังสะจกกำลังจิตำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยขณะโอก็ตำเฮ็ดบีตำเฮ็ดถนนตำเจียงหอมตำข้าวเบื่อตำสะกันมุนๆแล้วก็ก้นกว่าเข้ากันแม่นเอิ้นแม่นเกลือแล้วหน่อยหนึงไอโอก็เอาตองห่อซะหนึ่ง ไอโอเฮ็ดสองมกสองฟอพี่น้องเอ้ยเด้ กำลังหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเด้ หน่อยหนึ่งสามสิบนาทีก็สุกแล้วเป็นกินแล้ว มาเด้อพี่น้องเอ้ยเด้ข้างในก็ หนึ่งสุกแล้ว หม้อเฮ็ดบีแน่ เบิ่งนำกันนี่นี่ โย่มีน้ำเอาอีกพี่น้อง ตาเจ็บตึก เจ็บพี่น้องไอหอมตึงๆคักตึก กินข้าวเจ้าทรายกินง่ายฝรั่ง นี่มะเขือเหลืองงอก อืม นี่มันแกงหอยเลยหอยขนแดงกับตัวนี้ตัวรวง ตัวนี้อ้อยากใจเนี่ย อืม อ่ะจับจับ อืม มาเป็นเปลี่ยน นี่ หมอเฮ็ดบีหมอเฮ็ดบี มะเขือเหลืองมะเขือคืน กับอีกจังแม่นคักมันแต่แต่เมนมันแต่แต่หมอเฮ็ดบีเนี่ย แซ่บตึก แซ่บตึกพี่น้องนะ มีเสียงนั่นหน่อยนึงพี่น้อง จะไถหน้าแก้มเพื่อนเนี่ย อืม แซ่บตึก ลูกหอยแต่จดจด อืมแซ่บตึก หอยกับคมบาน ยังคักอยู่พี่น้องเอ้ย ตึกพี่น้อง นั้นสาวๆเห็นพี่น้องไหมไม่ว่ากันนี่คือนั่นนะ มีเพื่อนหลายคน นี่ ดูหอยกับทื่อจุ อืม มองให้เด็กก็กิน กินหอยขอย่างกินนางขอเม็ดก็สบายพี่น้อง อืม อืม จุ๊บหอยมันบ่มักเอาขาวซะหรอก กินหอยขอย่างกินนางขอเม็ด เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บตึกลงมาเป็นปิ่น อืม มันคือเรื่องกล้าไปตั้งมันแมนมันดีซะเนาะ อืม คักคักคัก อาหารมันเยอะนะพี่น้องนะจะว่าขึ้นนี่ขึ้นหน้าหนาวนะแป้งหนูกันนะ กดไลค์กดแชร์ให้โอ้ย จับตึก